พระเจ้าตากสินทรงใช้อาวุธอะไรบ้างเพื่อรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น หลังกรุงศรีแตก ภาพ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ค่ายตากสินจันทบุรี พระเจ้าตากสินทรงใช้อาวุธอะไรบ้างเพื่อรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น หลังกรุงศรีแตก หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในพ.ศ. 2310 นอกจากไพร่พลที่มีความสำคัญในการทำศึกแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ อาวุธยุทโธปกรณ์ ที่จะช่วยต่อกรให้มีชัยในศึกสงครามต่างๆ ภาพ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดอินทารามราชวรวิหารจากกลุ่มเผยแพร่กรมศิลปากร แล้วในเหตุการณ์หลังเสียกรุงศรีอยุธยา ครั้งที่สองสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงใช้อาวุธอะไรบ้างเพื่อกอบกู้แผ่นดิน มีข้อมูลกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ในช่วงเริ่มต้นพระองค์ทรงรวบรวมอาวุธตามเมืองที่ได้ชัยชนะ โดยทรงใช้ปืนน้อยใหญ่ตลอดเส้นทาง เช่นทรงใช้พระแสงปืนต้นรางแดงที่บ้านนาเกลือทั้งยังพระราชทาน ปืนคาบศิลา แก่ผู้รั้งเมืองระยองเพื่อเป็นบำเหน็จความชอบ จนเมื่อทรงตีเมืองจันทบุรีได้แล้ว ก็ทรงได้อาวุธเพิ่มจำนวนมากเช่นปืนจ่ารง มณฑบ นกสับ คาบศิลา และอื่นๆ สรุปคือช่วงเริ่มต้นนี้จะทรงเน้นไปที่อาวุธซึ่งหาได้ตามรายทาง และเป็นของที่มีอยู่แล้วในกรุงศรีอยุธยาทั้งสิ้น ภาพ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ค่ายตากสินจันทบุรีจากกลุ่มเผยแพร่กรมศิลปากร กระทั่งพระองค์ทรงสถาปนา กรุงธนบุรี เป็นราชธานีขึ้นในวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2313 ในช่วงนี้ก็จะเริ่มมีผู้มาอ่อนน้อมนำปืนต่างๆเข้ามาถวายเช่นใน พ.ศ. 2314 แขกเมืองตรังกานูแขกเมืองยักกาตราได้นำปืนคาบศิลาเข้ามาถวายถึง 2,000 กว่ากระบอก เมื่อตีเมืองเชียงใหม่ได้ใน พ.ศ. 2317 ก็ทรงได้ปืนใหญ่ปืนน้อยมาอีกกว่า 2,000 กระบอก โดยพระองค์ได้พระราชทานอาวุธเสื้อผ้าที่ได้มาเป็นบำเหน็จความชอบให้ท้าวพระยาที่ปกครองเมืองต่างๆ เช่นพระยาจ่าบ้านได้เป็นพระวิเชียรปราการ พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระแสงปืนยาวปืนสั้นหอก เสื้อผ้า พระยากาวิละได้ครองนครลำปาง พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระแสงปืนยาวพระแสงหอกเป็นต้น อย่างไรก็ตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงไม่ได้ใช้อาวุธที่ได้มาจากผู้อื่นเพียงอย่างเดียว เนื่องจากถือเป็นความไม่แน่นอนในการทำศึก แต่ยังทรงโปรดให้จัดหาและหล่อปืนขึ้นหลายชนิดอีกด้วย เช่นในศึกบางกุ้ง พ.ศ. 2317 มีข้อมูลระบุว่าทรงมีรับสั่งให้เตรียมปืนมหาเศวตรัตน์ ปืนจ่ารงปืนหน้าเรือปืนขวากเหล็ก ภาพ แผนที่ถนนแห่งกรุงธนบุรี พ.ศ. 2503 รวมถึงตอนโปรดให้ยกทัพไปตีเมืองเหนือ พ.ศ.
2318 ก็โปรดให้ไปนำปืนพระราชปักษี ปืนฉัตรชัยที่เมืองนนทบุรี และปืนใหญ่รางเกวียนไปกองทัพ ไหนจะยังมีหลักฐานพูดถึงการหล่อปืนพระพิรุณณสวนมังคุดที่มีชื่อเหมือนปืนพระพิรุณสมัยกรุงศรีอยุธยา และทรงมีรับสั่งให้แก้ไขส่วนต่างๆจากปืนครูให้มีขนาดเท่ากับป้อม ซึ่งมีจำนวนหลายร้อยกระบอกเป็นปืนใหญ่ประจำป้อม จะเห็นได้ว่าสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีการใช้อาวุธมากมาย โดยเฉพาะปืนน้อยใหญ่ทำให้เห็นถึงพลานุภาพของกรุงธนบุรี ที่นอกจากจะมีผู้นำบ้านเมืองที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถด้านการรบแล้ว ยังมีความสามารถในเรื่องยุทโธปกรณ์อีกด้วย